สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love เวอร์ชัน RO 2.0 หรือเวอร์ชัน EL นะครับ แล้วก็ สวัสดีผู้เล่น Server C ทุกคนนะครับ วันนี้นะ เราก็จะมาแนะนำการอัปเดตล่าสุดของ Server C กันนะครับนะหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะนะครับนะ ก็จะเป็นการมาของ patch ใหญ่นะครับ นั่นก็คือAbyss Raid นะครับ แล้วก็ Hero Class อาชีพล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ Nameless นั่นเองนะ รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไป Abyss Raid กันนะครับ เราก็มา ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับของ Hero Class ที่กำลังจะอัปเดตเข้า SEA กันก่อนดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Nameless นั่นเองนะ สำหรับ Nameless นั้นนะครับ ก็จะเป็น Hero Class ที่มาจาก สาย Guillotine นะครับ Guillotine Cross หรือ Assassin นั่นเองนะครับนะ นี่นะครับสายของ Hero Class Nameless นะครับ นี่นะครับก็จะมาจากสาย Assassin นะครับนะก็ลงมาเรื่อยๆนะครับนะ เมื่อ ผู้เล่น Assassin นะครับเปลี่ยนอาชีพคลาส3แล้วนะครับ ก็สามารถ เปลี่ยนอาชีพเป็น Hero Class Nameless ได้นะครับ การเปลี่ยน Hero Class Nameless นั้นก็จะใช้บัตรเปลี่ยนอาชีพปกติทั่วไปนะครับนะ สำหรับบัตรเปลี่ยนอาชีพปกติทั่วไปนั้นนะผู้เล่นก็สามารถหาได้จากภารกิจจากสมุดนักผจญภัยนะครับนะ ผู้เล่นก็สามารถไปดูได้นะครับที่สมุดนักผจญภัยนะครับ ในส่วนของ Hero Class Nameless นั้นนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับนะ มันก็จะมีไอเทม Exclusive ให้นะครับนะสำหรับไอเทม Exclusive นี้นะครับ ผู้เล่นก็ทำภารกิจตามที่มันกำหนดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รับไอเทมไปนะครับ ก็จะเป็นไอเทมทั่วไปนะครับ ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นอาวุธ นะที่เป็น weapon skin นะครับ แล้วก็จะเป็น อุปกรณ์ส่วนหางนะครับนะคุณสมบัติก็ทั่วๆไปนะครับ สำหรับคุณสมบัติมันก็สร้างความเสียหายปกติบวก 3% นะครับ แล้วก็ Critical Damage บวก 3% นั่นเองนะครับ ปากสมุดก็จะได้รับ Max HP บวก 60 นะครับนะ ดังนั้นถ้าใครอยากได้รางวัลพิเศษตรงนี้ ไอเทมพิเศษตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมทำภารกิจให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ Hero Class Nameless นะครับถ้าใครเคยเล่นAssassin มาก่อนนะครับนะก็น่าจะรู้ว่าแนวทางมันเป็นยังไงนะครับสำหรับอาชีพ Nameless นะครับ แนวทาง status นะครับคุณสมบัติการเล่นนะครับก็ จะคล้ายกับอาชีพสาย Assassin เลยนะครับนะ นั่นก็คือ สายการโจมตีปกตินะครับ และ โจมตี critical นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายด้วย critical นะครับนะ คุณสมบัติทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ การมาของ Hero Class Nameless นะครับก็จะมาพร้อมกับการ์ด ฮีโร่ใบใหม่นะครับ สำหรับคุณสมบัติของการ์ดฮีโร่ใบใหม่นี้นะครับคุณสมบัติของมันก็ จะเพิ่ม Final Damage บวก 5% นะครับในแถวที่ 1 แถวที่ 2 ก็จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่บวก 15% ส่วนแถวที่ 3 นะครับถ้าอยู่ในสถานะซ่อนตัวนะครับความเร็วเคลื่อนที่ จะบวก 10% นะครับและก็ สามารถหลบหลีก เอฟเฟกต์นะครับการลดความเร็วการเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ ส่วนฝากสมุดจะได้รับ Final Damage บวก 1% นะครับแล้วก็ปลดล็อกจะได้รับ Max HP บวก 120 นะครับ สำหรับการ์ดที่ใช้ผสมนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับดังนั้นถ้าใครสนใจการ์ด Hero Card ใบใหม่นะครับก็เตรียมวัตถุดิบรอไว้ได้เลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็ จะ แนะนำเป็นอุปกรณ์สวมใส่เบื้องต้นนะครับที่ทีมงานเขาแนะนำไว้นะครับ นะก็อันนี้เป็นเบื้องต้นจริงๆนะครับส่วนผู้เล่นจะไปเปลี่ยนอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ส่วนหลักรวมกับการ์ดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นอุปกรณ์เงานะ ก็จะมีตามนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ทั่วไปนะครับนะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าผู้เล่นอยากเปลี่ยนอุปกรณ์สวมใส่ก็ลองเปลี่ยนละกันนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นของผู้เล่น นะครับที่ได้สวมใส่กันเบื้องต้นนะครับ ก็ลองไปหาแนวทางที่เหมาะสมของตนเองนะครับกับการเล่น อาชีพ Hero Class Nameless นะครับ ลำดับต่อมานะครับ ก็มาถึง Equipment Memory กันบ้างนะครับ ยังไม่ลืมกันนะ สำหรับ Equipment Memory นะครับที่อัปเดตเข้ามาพร้อม Hero Card นะครับนั่นก็คือ ไอเทมใหม่นั่นเองนะครับสำหรับไอเทมใหม่ตัวนี้นะครับนะ ผู้เล่นก็จะได้รับจากการผ่าน dungeon ระดับยากนะครับนะ ซึ่งไอเทมอันนี้นะครับจะเอาไว้ทำการอัพ คุณสมบัติของ Equipment Memory นะครับ สีม่วงๆตรงนี้นะครับให้ เพิ่มเป็นระดับสูงสุดนะครับก็ น่าจะเป็นสีทองนะครับนะ และนอกจากนั้นนะครับ เมื่ออัพระดับเป็นสีทองแล้วนะครับนะ ผู้เล่นก็จะสามารถอัพ คุณสมบัติแถว 4 ได้ด้วยนะครับนะ นี่นะครับเมื่อเราอัพเป็นสีทองแล้วคุณสมบัติแถวที่ 4 ก็จะเปิดขึ้นมาให้เรา เลือกใช้งานนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากได้คุณสมบัติแถวที่ 4 นะครับนะ ก็เตรียมลง dungeon เพื่อหาไอเทมได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสิ่งที่ผู้เล่น หลายคนรอคอยมานานหลายปีนะครับนั่นก็คือระบบการอัปเกรด rune นั่นเองนะครับสำหรับระบบการอัปเกรด rune นั้นนะก็ จะ อัปเกรดได้เฉพาะ rune ม่วงนะครับนะ การมาของระบบอัปเกรด rune นั้นนะครับก็จะมีการปรับปรุงหน้าตาในส่วนของระบบ rune เล็กน้อยนะครับนะ การอัปเกรด rune นั้นนะครับผู้เล่นก็สามารถอัปเกรด rune ม่วงนะครับนะ จากที่ไม่มีดาวนะครับ จากที่ไม่มีดาวสีเหลืองก็ อัปเกรดแบบมีดาวสีเหลืองได้นะครับ นะ รวมถึงการอัปเกรดนี้นั้นนะครับผู้เล่นก็จะสามารถอัปเกรด ได้ทุกแถวเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าแถว2เนี่ยยังไม่มีการอัปเกรดนะครับยังเป็นสีเทาๆอยู่นะครับผู้เล่นก็สามารถ ทำการอัปเกรดให้มันเปิด คุณสมบัติในแถวที่2นั้นขึ้นมาได้นะครับนะ การอัปเกรด rune นั้นนะครับผู้เล่นจำเป็นจะต้องใช้วัตถุดิบในการอัปเกรดนะครับโดยสามารถ ย่อยนะครับ ย่อยวัตถุดิบได้จาก rune นะครับได้จาก rune สีต่างๆสีม่วงสีเขียวสีแดงนะครับนะ rune ม่วงที่เป็น rune S นะครับหรือ rune ม่วงที่เป็น S star นะครับนะเมื่อผู้เล่น ทำการย่อยนะครับก็จะได้รับวัตถุดิบเหล่านี้มาเพื่อใช้ในการอัปเกรด rune นั่นเองนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน ของระบบ rune นะครับที่ หายไปนะครับที่หายไปจาก อุปกรณ์ rune ม่วงตรงนี้นะครับนะ มันก็จะมาอยู่ที่ NPC ตรงนี้นะครับนะ สำหรับ NPC ตรงนี้นะครับก็จะเป็น NPC ที่รองรับ ในฟังก์ชันของ rune นะครับที่ถูกย้ายออกมานะครับ ถ้าผู้เล่นต้องการใช้ฟังก์ชันเดิมๆของ rune นะครับก็สามารถมาคุยกับNPC ตรงนี้ได้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราก็ไปดูแผนที่ใหม่กันนะครับนั่นก็คือ Abyss Lake นะครับ ผู้เล่นนะถ้าผู้เล่นไม่ทำภารกิจนะครับไม่ทำ quest ที่เมืองพันเทล่านะก็สามารถ warp นะครับสามารถ teleport ไปที่แผนที่ Abyss Lake ได้ที่คาฟ้านะครับนะก็เลือกแผนที่สุดท้ายนะครับแล้วก็กด warp เรา warp จากคาฟ้านะครับมาถึง Abyss Lake แล้วนะครับสำหรับแผนที่ Abyss Lake นี้นะครับแผนที่นี้ก็จะเต็มไปด้วย monster ใหม่นะครับที่เป็นประเภทมังกร เป็นหลักนะครับนะผู้เล่นก็เดินไปวิ่งไปทั่วแผนที่ก็จะเจอแต่มังกรหลากหลายสีสันนะครับมากมายนะ อ่ะทีนี้ มาคุยเรื่องแผนที่กันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับแผนที่ Abyss Lake นั้นนะครับถ้าใครเคยผ่านแผนที่Tear of Thailand แล้วนะครับก็น่าจะคุ้นเคยกับจุดวาร์ปตรงนี้นะครับสำหรับจุดวาร์ปตรงนี้นะครับก็จะอยู่ประจำตามจุดต่างๆในแผนที่นะครับนะ อยู่ตามจุดต่างๆภายในแผนที่นะครับ นะเมื่อผู้เล่น ทำภารกิจที่จุดวาร์ปนี้แล้วนะครับก็จะทำการเปิดหมอกออกนะครับ เปิดหมอกสีดำๆออกนะครับเพื่อให้ผู้เล่นสามารถเห็นแผนที่ใน minimap ได้นะครับนะดังนั้นผู้เล่นก็ จะต้องนะครับเดินไปตามจุด เปิดแผนที่นะครับที่เป็นรูปลักษณะนี้นะครับให้ทั่วแผนที่นะครับเพื่อเปิดหมอกใน minimap นั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับจุดนี้ผู้เล่นก็ยังสามารถใช้ teleport หรือใช้ warp ไปตามจุดต่างๆใน Abyss Lake ได้ด้วยนะครับ ในแผนที่ Abyss Lake นั้นนะครับ ก็จะมีภารกิจมากมายนะครับ ไว้ ไว้ให้ผู้เล่นได้ร่วมสนุกกันนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผู้เล่นก็ต้องทำทีละนิดทีละหน่อยนะครับเพื่อให้มันสำเร็จทุกภารกิจนะครับนะก็จะมี NPC นะครับ ที่คอยให้ผู้เล่นทำภารกิจเสร็จแล้วก็มารับรางวัลนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็น NPC แรกนะครับก็จะเป็นแลกรูนทั้งหมดนะครับนะ สำหรับภารกิจนี้ผู้เล่นก็ต้องไปเปิดกล่องสมบัตินะครับที่มี Elite Monster ควบคุมอยู่นะครับนะก็เปิดให้ครบตามจำนวนที่มันกำหนดนะครับเมื่อเปิดกล่องครบแล้วก็จะได้รับ ไอเทมตามนี้นะครับ ภารกิจอื่นๆนะครับ NPC ตัวนี้ก็จะเป็นภารกิจที่Space Time Matrix นะครับนะ ก็ไปทำภารกิจที่นั่นนะครับ NPC ตรงนี้นะครับก็ จะเป็นในส่วนการสืบทอด skill นะครับเมื่อผู้เล่นทำการสืบทอด skill ครบแล้วนะครับก็สามารถรับ รางวัลจากภารกิจได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับนะที่ผู้เล่นต้องทราบนะนั่นก็คือระบบการสืบทอด skill นั่นเองนะครับ สำหรับระบบการสืบทอด skill นั้นนะครับผู้เล่นก็สามารถสืบทอด skill อาชีพต่างๆนะครับนะมาไว้ในอาชีพปัจจุบันนะครับ ที่ตนเองเล่นอยู่ได้นะครับเมื่อสืบทอด skill แล้วนะครับและนำ skill เหล่านี้มาใช้นะครับ ผู้เล่นก็จะได้รับคุณสมบัติของ skill นั้นนะครับเพิ่มให้กับตัวละครนั่นเองนะครับนะ โดย skill ที่สืบทอดนะครับก็จะไปอยู่ในส่วนของหน้า skill นักผจญภัยนะครับนะก็จะเพิ่มมาตรงนี้นะครับ สำหรับ skill ที่ผู้เล่นสามารถสืบทอดได้นั้นนะครับ ปัจจุบันนะครับจะมีแค่ 13 อาชีพนะครับ จะมีเพียง 13 อาชีพเท่านั้นนะครับส่วนอนาคตก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าจะมี skill ของอาชีพอื่นๆเพิ่มหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการเล่นนะครับTime and Space Matrix หรือ Space Time Matrix นะครับสำหรับการเล่นในSpace Time Matrix นั้นนะครับนะ ภารกิจของมันก็จะอยู่ด้านมุมบนขวาของแผนที่นะครับตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับนะ สำหรับSpace Time Matrix นั้นนะครับเมื่อผู้เล่นเข้าร่วมแล้วนะครับก็กำจัดมอนทำภารกิจให้เรียบร้อยนะครับนะ สำหรับตรงนี้นะครับเมื่อผู้เล่นเข้าร่วมแล้วนะครับในการกำจัดมอนกำจัดบอสกำจัดมินิบอสนะครับทำภารกิจนะครับตรงนี้จะไม่เสีย stamina นะครับ เมื่อทำภารกิจครบถ้วนแล้วนะครับนะผู้เล่นก็สามารถมารับรางวัลจากภารกิจได้ที่ NPC ทางด้านหน้า ทางเข้าของมันนะครับ ก็จะมีอยู่ NPC 2 ตัวตรงนี้นะครับ NPC ตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นภารกิจให้ผู้เล่นกำจัด MVP แล้วก็ mini boss นะครับ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็น NPC ที่ให้ผู้เล่นเก็บไข่มังกรนะครับแล้วก็ทำภารกิจอื่นๆนะครับ สิ่งที่ตามหลอกหลอนผู้เล่นนะครับ <laughs> ตั้งแต่ patch Tear of Thailand แล้วนะครับนั่นก็คือระบบ rank นั่นเองนะครับ สำหรับ การอัปเดตใน Abyss Lake นะครับใน Server 4 นะครับผู้เล่นก็จะต้องเก็บ ระดับ rank นะครับนะที่เป็นสีเขียวๆนี้นะครับนะ ก็ เก็บไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ rank 1จนถึง rank 15นะครับนะเมื่อเก็บครบถ้วนแล้วนะครับผู้เล่นก็ จะได้รับรางวัลนะครับจากการ อัปเกรดนะครับอัประดับของระบบ rank นั่นเองนะครับ โดย EXP นะครับ ของ การอัพ ระดับ rank นะครับผู้เล่นก็ จะ สามารถ หาได้จากการ ทำภารกิจจาก NPC ตรงนี้นะครับนี่นะครับ คุยกับ NPC นะครับมันก็จะขึ้นภารกิจ ขึ้นมาให้เราทำนะครับเพื่อ สะสม EXP นะครับเพื่ออัพระดับแรงของตัวละครนั่นเองนะครับนะ และนอกจากนั้นนะครับนะหลังจากที่เราอัพแรงเรียบร้อยแล้วนะครับอัพไปเรื่อยๆนะครับเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ผู้เล่นนั้นจำเป็นจะต้องค้นหา เดี๋ยวนะ ค้นหาไอเทมตัวนี้ด้วยนะครับนะ ไอเทมตัวนี้ก็จะเป็นGreen Wing Guard นะครับนะสำหรับไอเทม Green Wing Guard นี้นะผู้เล่นก็จะได้รับจากการเปิดกล่อง นะครับเปิดกล่องTreasure Box นะครับที่มี Elite Mon ควบคุมไว้อยู่นะครับนะ ก็กำจัด Elite Mon ให้หมดนะครับและผู้เล่นก็สามารถเปิดกล่อง Treasure Box ได้นะครับเมื่อเปิดแล้วก็จะได้รับไอเทม Green Wing อันนี้มาเก็บสะสมไว้นะครับ เมื่อเรารวบรวมได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับก็นำมา แลกไอเทมในร้านค้านี้ได้นะครับก็จะมีไอเทมมากมายนะครับ ไว้ให้ผู้เล่น แลกนะครับ นะใครอยากได้ไอเทมไหนนะครับก็สะสมตัว Green Wing ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ อีกหนึ่งภารกิจใน Abyss Lake นะครับที่ผู้เล่นก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับหากเคยผ่านแผนที่ Tear of Thailand กันมานะครับ นั่นก็คือภารกิจการหา เจ้าตัวสีเหลืองๆนะครับหรือซิลนะครับ สำหรับในแผนที่ Abyss Lake นั้นมันก็จะซ่อน อยู่ตามจุดต่างๆในแผนที่นะครับนะ ก็จะมีทั้งหมด 24 จุดด้วยกันนะครับเมื่อผู้เล่นเจอในแต่ละจุดแล้วนะครับก็ พยายามค้นหาพยายามเรียกมันโผล่ขึ้นมานะครับนะ เพื่อจับมันนะเมื่อจับมันได้แล้วนะครับผู้เล่นก็จะได้รับ รางวัลต่างๆจากภารกิจนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ แผนที่ Abyss Lake นะครับในเซิร์ฟเวอร์ 4 นะก็จะเป็น MVP นะครับสำหรับ MVP ในแผนที่ Abyss Lake นั้นนะครับก็จะ เปิด สุ่มนะครับนะ สำหรับ จุดเกิดที่เป็นจุดเกิดสุ่มของ MVP ใน Abyss Lake นั้นนะครับก็จะมีอยู่ 3 จุดด้วยกันนะครับ ซึ่งในแต่ละเวลานั้นผู้เล่นจะต้องคาดเดาเองนะครับว่า มันจะเกิดจุดที่ 1 จุดที่ 2 หรือจุดที่ 3 นะครับอันนี้ผู้เล่นต้องคาดเดาเอาเองนะครับ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะครับในการอัปเดต Abyss Lake นะครับใน Server C นะครับรวมถึงการมาของ Hero Class อาชีพใหม่นั่นก็คือ Nameless นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณในการติดตามนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ